พรรคประชาชนปราศรัยใหญ่สุราษฎร์ขอให้ช่วยกันกาเพื่อเปลี่ยน กาส้มสองใบจัดตั้งรัฐบาลประชาชน แสดงความรักชาติด้วยการทำให้เงินสกปรกที่ซื้อเสียงไม่มีค่า ซัดกลับพวกอ้างรักชาติ รักชาติแบบใด โหนคำพูดผู้นำกัมพูชาทุกเวที ลั่นรักชาติจริงต้องไม่ผูกขาดชาติ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาชนจัดเวทีปราศรัยใหญ่ มีแกนนำพรรคโดยมีผู้นำและมีผู้สมัครสสผู้ช่วยหาเสียงร่วมปราศรัยอย่างคับคั่ง โดยนายสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชน พริศวัชรสินธุโฆษกพรรค ภคมลหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคพร้อมด้วยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียง นายพริศกล่าวว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้มีบุคคลท่านหนึ่งพูดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ให้พี่น้องประชาชนเลือกระหว่างฝ่ายรักชาติกับฝ่ายไม่รักชาติ คิดว่าชาติมีหลากหลายความหมาย มิติหนึ่งก็คือหมายถึงแผ่นดิน ถ้าเรามีผู้นำจากประเทศเพื่อนบ้านที่มารุกรานประเทศเรามาทำร้ายคนในประเทศ ก็จำเป็นจะต้องสามัคคีเพื่อช่วยกันคิดว่าในการปกป้องอธิปไตยของชาติและปกป้องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนหัวหน้าพรรคบางพรรคบางวันก็ดูเหมือนจะเข้าใจขึ้นเวทีก็พูดว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้เราต้องรักกันแต่ผ่านไปไม่กี่นาทีคนเดียวกันนี้ก็เอาไปพูดกับนักการเมืองกัมพูชา ว่ามาสร้างความแตกแยกแบ่งแยกประชาชนในประเทศเอาคำพูดของเขามาหาเสียงให้กับพรรคตัวเองตนคิดว่านี่ไม่ใช่การรักชาติอย่างถูกวิธี ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงกล่าวว่าโดยในวันนี้ กลัวความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคือการทำงานของกกต.ที่มีความผิดพลาดในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุราษฎร์ธานีมอบคะแนนให้พรรคก้าวไกล สองแสน กว่าคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดถึงแม้จะยังไม่ได้สสเขตแม้แต่คนเดียวแต่เมื่อดูคะแนนแต่ละเขตก็มีสิทธิ์ได้สสเขตดังนั้นในการเลือกตั้งในรอบนี้ไม่ขออะไรมากมายขอส้มสองใบให้คะแนนบัญชีรายชื่อกับคะแนนเขตไม่ห่างกันเหมือนตอนก้าวไกลผู้สมัครของเรามีทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหญ่มีทั้งทนายความผู้ประกอบการครูข้าราชการเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้เรามีนโยบายสิ่งแวดล้อมดังนั้น แปด กุมภาพันธ์ขอสุราษฎร์ธานีกาพรรคประชาชนทั้งสองใบให้รัฐบาลประชาชนได้เข้าไปทำงานทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้นลดความเหลื่อมล้ำของคนในพื้นที่สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน